สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูง แค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID Mr. Mrdeedong Line ID Mr. Mrdeedong 2 Line ID Mr. Mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง Mr. D
ในขณะที่บรรยากาศรอบตัวเราวันนี้นะหลายคนเนี่ยก็กดดันมาที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเปลี่ยนจากชั้น 14 มาที่บ้านจันทร์ส่องหล้า วันก่อนก็ฉีดยุงนิดเดียวนะฮะโอ้โหกลายเป็นข่าวใหญ่โต ก็ตอนนี้นักข่าวก็ไปเฝ้าอยู่ที่นั่นแล้วก็กระแสกดดันก็มากดดันที่จันทร์ส่องหล้าหลายต่อหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเดิมอะท่านฟัง ที่บอกว่าอะไรฮะพักโทษนะไม่เป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้รู้ทันก็ทำคลิปเล่าให้ฟังไปแล้ว เรื่องที่สสก้าวไกลไปพูดในสภาซึ่งผมบอกว่า ประเด็นเนี่ยนะครับมันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนซับซ้อนโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมาย ก็ฉวยโอกาสตรงนี้นะครับเข้ามาโจมตีในเรื่องของ การพักโทษของคุณทักษิณ ล่าสุดนี่ก็มีการจับความขยายกันออกไปนายแก้วสรรนะครับก็มาขยี้ประเด็นนี้แหละครับปมนี้อีก ก็พูดไปถึงเรื่องคุณสมบัติของ คนที่ต้องพักโทษนะครับที่นอกจากจะมีอายุ70ปีแล้ว นะจะต้องป่วยเรียกว่าลากเลือดเดินไม่ได้แทบตาย <laughs> นะซึ่งคนเหล่านี้เอาจริงนะว่าฮะ เวลาพูดถึงตัวประเด็นกฎหมายเนี่ยเขาก็เลี่ยง ในเรื่องที่เขา ไม่อยากพูดนะก็พูดเฉพาะในประเด็นที่เขาอยากพูดกำลังปั่นป่วนสังคมให้เข้าใจแบบนั้น ก็เห็นรับลูกกันไปเป็นทอดๆนะครับขยี้ลงไปว่านะนอกจาก70ปีขึ้นไปแล้วนี่จะต้องป่วย เดินไม่ได้นั่งไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่ได้นะครับไม่พูดสักคำเลยว่า คนที่ได้รับการพักโทษมาก่อนหน้านี้อย่างสรยุทธ์นี่ นะครับ อย่างนายเทพไทยเสนพงศ์ <laughs> ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ อีกหลายคนนะบางงะรวมแล้วนี่ร่วมๆ 2,000 คนนะ ตั้งแต่มีเรื่องการพักโทษมาตั้งแต่ปี446นะฮะ 2,000 กว่าคนเฉพาะปีนี้900กว่าฮะแล้วก็มี8คนนะที่เข้าข่าย70ปีขึ้นไปนอกนั้นเนี่ยไม่ถึง70ปีเขาก็ปล่อยกัน นะครับแล้วเงื่อนไขที่รู้ทันพูดกันมาแล้วนั่นก็คือสำคัญที่สุดคือกฎหมายแม่นะครับกฎหมายแม่ เขากำหนดเงื่อนไขกันไว้ง่ายๆนะครับแค่มีคุณงามความดีว่างั้น นะครับเป็นประโยชน์กับทางราชการ ก็นะฮะแล้วก็จำคุกมาแล้วเนี่ย1ใน3หรือ60วัน หรือ6เดือนนะฮะทุกท่าน แล้วก็มีโทษเหลืออยู่เนี่ยต้องต่ำกว่า10ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขแค่นี้สำหรับพรบตัวหลักนะ ก็สามารถจะนะฮะผ่านการพิจารณาของอนุกรรมการซึ่งก็อยู่ใน พรบราชทัณฑ์ <laughs> นะตัวหลักเนี่ย พูดกันไว้แค่นี้ส่วนตัวรองเนี่ยนะครับก็มีหลายฉบับนะครับที่เคยรู้ทันเอามาให้ดูก็วาทะ รายละเอียดแตกต่างกันไป นะครับก็พยายามจะไปเอาเรื่องเล็กๆเนี่ยประเด็นเล็กๆในพรบฉบับลูกมาขยายความ แล้วโจมตีว่าการพักโทษของทักษิณนั้น เป็นเรื่องที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายนะนี่เล่าให้ฟังแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังเขย่ากันอยู่ ผมก็ต้องบอกว่า เพื่อไทยก็ช้านะตอนนี้ต้องอธิบายนะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ต้องอธิบายเรื่องนี้ หรือจะเป็นรัฐบาลก็ไม่เหมาะเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้มีส่วนไปเกี่ยวข้องอะไรกับคุณทักษิณนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะพูดตรงนี้น่าจะเป็น สองหน่วยงานได้แก่พรรคเพื่อไทย จะบอกไม่เกี่ยวไม่ได้หรอกครับพรรคเพื่อไทยก็เป็นคุณพ่อคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ แล้วส่วนอีกกระทรวงหนึ่งกระทรวงยุติธรรมนะคุณทวีสอดส่องก็ต้องควรจะออกมาอภิปรายเรื่องนี้ให้เคลียร์ให้ชัด นะครับพยายามไม่งั้นมันเป็นปมอะรายละเอียดของกฎหมายเล็กๆน้อยๆพวกนี้แล้วมันครับถ้าไม่อธิบายพวกนั้นมันตีกินหนักนะฮะตอนนี้นะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยก็แล้วกันส่วนม็อบถ้ามาฮะม็อบ <laughs> รู้ทันก็เอารายละเอียดมาแล้วนะตอนนี้ก็มีการขยับเขยื้อนของม็อบสันติอโศกมาเพิ่มเติม จากม็อบคบทนะลูกกับ จะพูดอะไรดี <laughs> แต่เขาเรียกอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเอ๊ะผมนึกไม่ออกนอกจากคำว่าลูกกะ ลูกอะไรนะเดี๋ยวจะเรียกยังไงเดียปีกย่อยหรือไงฮะกลุ่มย่อยอ่ะกลุ่มย่อยนะครับของไอ้คนที่นั่งอยู่แถวแถว อะไรฮะกลุ่มหลอมรวมอ่ะ นะครับ ส่งเด็กมาก่อนและตอนนี้ม็อบนี่ก็ดูท่าทางก็ คนไม่ได้เพิ่มขึ้นนะเขาก็เขย่าทุกวัน คนก็ยังเท่าเดิมนายทุนก็ยังเงียบอยู่ แต่หลักๆแล้วก็เป็นม็อบสันติอโศกนี่เขาเข้ามาร่วมแล้วนะครับ อย่างไรก็ดีก็จับความได้ว่าการเข้ามาร่วมครั้งนี้มีเป้าหมายทางการเมืองนะท่านผู้ฟังฮะสันติอโศกคราวนี้เนี่ยเขาจะมา เปิดตัวพรรคใหม่เขาด้วยกิจกรรมลักษณะแบบนี้แล้วก็จะได้เห็นเขาเนี่ยนะฮะทำกิจกรรมเกี่ยวกับการเมืองลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆสร้างสมนะโดยหวังว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านี่เขาจะมานะครับพรรคของสันติอโศก ชื่อใหม่ชื่ออะไรฮะ เดี๋ยวนะฮะเอาลืมซะอีกแล้วช่างไม่เป็นไรฮะก็เป็นพรรคใหม่ที่กำลังจะตั้งนะเป้าหมายของการมารวม กิจกรรมกับคบท.เรื่องนี้ก็คือการเคลื่อนไหวให้มีฐานเสียงของตัวเองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วคุณจะได้เห็นเขาเคลื่อนไหวไปเรื่อยแล้วก็เปิดตัวไปแล้วนะครับเอาอาศัยเวทีคบท.นั่นแหละครับเปิดตัว <laughs> เปิดตัวไปแล้วนะพรรคใหม่ของสันติอโศกใครตอบได้บ้างฮะว่าเขาตั้งชื่อว่าอะไรรู้สึกเปิดตัวแล้วนะ ใครรู้บ้างเอ่ยนะฮะอ่ะลองเทสดูนะว่า แฟนๆรู้ทันมีความรู้รอบตัวการเมืองทันเหตุการณ์ขนาดไหน นะครับ ก็ ลักษณะท่าทางแบบนี้นะฮะเขาก็หวังว่าเขาจะมา เสียบแทนพรรคก้าวไกลนั่นแหละในอนาคตนี่ผมก็มองแล้วว่าพรรคก้าวไกลนี่นะฮะ ยิ่งใกล้วันพิพากษาเข้าไปเนี่ยยิ่งเห็นอาการว่ามันจะ สูญพันธุ์นะท่านฟังมันจะเลยปีนี้ไหมไม่รู้นะก้าวไกลเนี่ยนะฮะ ทีนี้หลายฝักหลายฝ่ายตอนนี้เนี่ยกระโดดเข้ามาเพื่อแย่งฐานเสียงของก้าวไกลกันแล้ว <laughs> นะเห็นอาการเช่นนี้ท่านฟังครับ
สบู่น้ำผึ้งไวน์แดง สบู่ก้อนนี้คุณผู้หญิงชอบ เพราะนอกจากจะมีกลิ่นหอมมากกว่าสบู่สีอื่นๆแล้วยังมีส่วนผสมหลักคือไวน์แดง ไวน์แดงดียังไง ไวน์แดงมีสารต้านอนุมูลอิสระครับจะช่วยดีท็อกผิวอย่างอ่อนโยนจึงลดริ้วรอยความหมองคล้ำ ลดฝ้าลดกระรอยเหี่ยวย่นอันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ท่านดูอายุมากกว่าวัยเมื่อใช้ต่อเนื่องผิวจึงดูสดใสอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติ แน่นอนครับยังผสม shea butter และน้ำผึ้งด้วยจึงช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านจึงดูสดใสยิ่งขึ้นสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จนอาจลืมโลชั่นหลังอาบน้ำไปเลย สบู่มิสดีทุกก้อนใช้น้ำมันจากธรรมชาติด้วยกระบวนการผลิตแบบเย็นเพื่อคงคุณค่าส่วนผสมธรรมชาติไว้ให้ได้มากที่สุด ปราศจากสารเพิ่มฟองสารฟอกขาวสเตียรอยด์เด็กสตรีมีครรภ์ก็สามารถใช้ได้ไม่ต้องกังวล รักธรรมชาติรักผิวรักสุขภาพต้องใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ดีต่อคุณดีต่อธรรมชาติ
ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092-384-1222 หรือทาง LINE นะครับติดต่อได้ที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ